สงครามหมอลำ เมื่อมีข่าวลงว่าวายุเครียดจัดเป็นหนี้กว่า9 ล้านบาทและกำลังจะเสียวงไป พิมดาวที่ได้เห็นข่าวก็ตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวันในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้ จังหวะนั้นพีรชาที่ได้เห็นข่าวของวายุเช่นกันก็เดินเข้ามาหาพิมดาวด้วยสีหน้าที่ดูแตกตื่น เพราะเป็นห่วงวายุเช่นกันแต่พิมดาวก็พยายามมองโลกในแง่ดีว่าคนเก่งและเข้มแข็งอย่างวายุจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้พีรชาที่สงสัยว่าคนที่มันปล่อยข่าวต้องการอะไรกันแน่พิมดาวจึงคิดว่าพวกมันน่าจะต้องการยึดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเป็นของตัวเองแน่ๆซึ่งคนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้คงหนีไม่พ้นฝีมือของพระแพง พิมดาวที่เป็นห่วงวายุมากจึงลองโทรหาวายุแต่เขากลับไม่ยอมรับสายเพราะกำลังยุ่งอยู่กับงานในวงนั่นกลับทำให้พิมดาวยิ่งเป็นกังวลใจไปกันใหญ่เพราะไม่รู้ว่าวายุไม่ยอมรับสายเธอเพราะอะไร จึงบ่นออกมากับพีรชาไปว่าวายุไม่ยอมรับสายพิมพ์เลยค่ะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง พิมพ์เป็นห่วงเขาค่ะ พีรชาที่ได้ฟังก็พยายามปลอบใจพิมพ์ดาวไปว่า เขาอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับงานในวงหรือเปล่า ถ้าเขาว่างเดี๋ยวคงโทรกลับหาคุณเองนะครับ ส่วนป้องกับแอนนาก็ต่างเป็นห่วงความรู้สึกของวายุ หลังจากที่มีข่าวโจมตีออกมาให้วายุเสื่อมเสียชื่อเสียงจึงบอกไปว่า มึงเห็นหรือยังข่าวลงกันตรึมๆว่ามึงเครียดจัด วงกำลังจะเจ๊ง และยังมีข่าวจากเพจดังเพิ่มมาอีกเขาโพสต์ว่าลูกเจ้าของวงดังทุกข์หนัก พี่ชายกู้หนี้นอกระบบมา9 ล้าน ไม่ใช้คืนมีสิทธิ์ถูกยึดวง วายุที่เห็นก็นิ่งไปและรู้สึกเบื่อหน่ายที่มาฟังข่าวไร้สาระแบบนี้ซึ่งข่าวที่ออกมาทั้งหมดนี้พวกเขาต่างคิดว่าเป็นฝีมือของพระแพงอย่างแน่นอนวายุบอกว่าไม่ต้องไปสนใจ ที่พระแพงให้ข่าวโจมตีเขาไม่ว่ายังไงเขาจะไม่ยอมให้วงถูกยึดแน่เขาจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ส่วนพระแพงผู้อยู่เบื้องหลังข่าวเสียหายของวายุก็เร่งจัดการโทรไปหาทัศน์ให้ทำอะไรบางอย่างโดยบอกไปว่าพี่ทัศน์เห็นข่าวของไอ้วายุหรือยังตอนนี้ไอ้วายุมันกำลังแย่ ข่าวออกไปแล้วว่าวงมันกำลังจะล้มละลายเราได้โอกาสจัดการมันแล้วนะพี่ เล่นมันให้หนักไม่ให้มันกลับมาขัดขวางพวกเราได้อีก ทัศน์รับปากว่าจะจัดการวายุให้เองวายุที่กำลังจะเดินทางตามไปต่างจังหวัดก็ถูกทัศน์และพรรคพวกบุกเข้าไปทำร้ายจนสลบไป และต่างช่วยกันจับตัววายุเอาไว้หวังจะฆ่าปิดปาก ป้องกับแอนนาที่เดินทางมาก่อนวายุเพื่อจะแสดงคอนเสิร์ตที่ต่างจังหวัด ป้องที่เห็นวายุไม่มาสักทีก็รู้สึกกังวลใจขึ้นมาหลังจากโทรหาแล้ววายุก็ไม่ยอมรับสายจึงบ่นออกมาด้วยความหงุดหงิดไปว่าหายไปไหนของมันวะแอนนาที่ได้ฟังจึงบอกไปว่านั่นน่ะสิ แอนนามีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมาเพราะเป็นห่วงคนรักมากเพราะก่อนหน้าเธอก็ลองโทรหาวายุแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมรับสายเธอเช่นกันทำให้วายุกับแอนนาต่างเป็นกังวลใจมากกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับวายุเพราะก่อนหน้าวายุเคยบอกกับแอนนาว่าพวกของพระแพงกำลังจ้องเล่นงานพวกเราอยู่ให้ระวังตัวกันให้ดี แอนนากับป้องจึงต้องช่วยกันออกไปตามหาวายุ ซึ่งในตอนนั้นวายุถูกทัดจับตัวไป ก็ฟื้นขึ้นมากลางทางเข้ามาจัดการทำร้ายวายุที่กำลังคิดจะหนีทั้งเตะทั้งต่อยไม่ยั้งวายุก็พยายามฮึดสู้สุดกำลังแต่ก็ไม่สามารถชนะพวกหมาหมู่ได้ ทำให้วายุถูกลูกน้องของทัดจับตัวไว้จังหวะนั้นทัดได้เอายาเสพติดขึ้นมา2 เม็ดจับยัดใส่เข้าไปในปากของวายุบอกไปว่ามึงแดกไปซะ2 เม็ดมึงได้หลับสบายแน่ วายุพยายามขัดขืนแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นเงื้อมือของทัดที่ทำให้วายุต้องกลืนยานั้นลงไปจนได้ ทำให้วายุถึงกับตาค้างด้วยฤทธิ์ยานั่น ก่อนจะสลบไป พวกของทัดปล่อยให้วายุนอนสลบอยู่ริมถนนตามลำพังจนพวกชาวบ้านมาเจอและแจ้งกับตำรวจและจากการตรวจร่างกายกลับพบสารเสพติดอยู่ในเลือดของวายุจนกลายเป็นข่าวดังขึ้นมาว่าวายุเครียดจัดที่กำลังจะเสียวงคิดสั้นด้วยการเล่นยา จึงทำให้วายุถูกจับข้อหาเสพยาเสพติด ทั้งที่มันไม่เป็นความจริงเลยสักนิดทั้งหมดเป็นแผนของพระแพงกับทัศน์ที่ร่วมมือกันจัดการใส่ร้ายวายุเพื่อหวังกำจัดวายุให้ออกไปจากวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หวังให้พระแพงขึ้นมาเป็นผู้บริหารวงเต็มตัว ซึ่งป้องกับแอนนาก็พยายามหาทางช่วยวายุและเป็นพยานว่าวายุไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแม้จะมีปัญหาเรื่องหนี้สินก็ตาม วันต่อมาพีรชาที่เห็นข่าวของวายุก็ตกใจมากจึงรีบมาบอกกับพิมดาวไปว่าคุณเห็นข่าววายุหรือยังอ่ะ พิมดาวที่ได้ฟังจึงย้อนถามไปว่าข่าวอะไรคะพีรชาจึงบอกไปว่าก็ข่าวคุณวายุถูกจับข้อหาเสพยานะครับ พิมดาวจึงรีบดูข่าวนั้นอีกครั้งก็รู้สึกเป็นห่วงวายุขึ้นมา จึงพากันไปยังโรงพักและหาทางช่วยประกันตัววายุออกมา เมื่อพีรชาที่เห็นชวินอาการดีขึ้นจากการโดนคุณไสยมนต์ดำ แถมยังเดินหน้าง้อขอคืนดีกับพิมดาวทำให้พีรชาที่กำลังสานสัมพันธ์กับพิมดาวก็รู้สึกกังวลใจขึ้นมาและเพื่อความชัดเจนเขาจึงตัดสินใจขอเคลียร์ใจกับพิมดาวตรงๆว่าเธอรู้สึกยังไงกับเขา พิมดาวจึงบอกความในใจไปว่าคุณพีไม่ต้องกังวลใจเรื่องคุณชวินหรอกนะคะเพราะพิมไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้ว มีแต่ความหวังดีให้กันเท่านั้น เรื่องระหว่างเธอกับคุณชวินคงไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว เพราะคุณชวินมีลูกกับพิมพ์ใจเมียคนแรกของชวินไอดินคือลูกชายของชวิน เธอยินดีและดีใจกับพิมพ์ใจ และไอดินก็เป็นคนดีด้วยพิมพ์ใจเลี้ยงลูกมาได้ดีมากเธออยากเห็นเพื่อนรักที่เคยเสียสละเพื่อเธอมาแล้วมีความสุขในชีวิตบ้าง เมื่อแอนนากับป้องรู้ว่าพระแพงร่วมมือกับทัศน์ส่งคนไปเล่นงานวายุจนมีข่าวเสียหายออกมาแต่สุดท้ายวายุก็พ้นผิดและยังให้การซักทอดว่าเขาถูกทัศน์และพรรคพวกจับตัวไป แถมยังจับยัดยาเสพติดให้กินด้วยเมื่อมีหลักฐานเอาผิดซักทอดมาถึงพระแพงจนดิ้นไม่หลุด เพราะก่อนหน้านี้ทัศน์ได้ถูกตำรวจจับกุมตัวไปรับโทษในคุก ป้องกับแอนนาจึงตามหาพระแพงเพื่อจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้พระแพงยอมมอบตัวกับตำรวจเธอหวังว่าการกระทำเช่นนี้จะทำให้พระแพงมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในอนาคตก่อนที่เรื่องราวจะแย่ไปกว่านี้จนแก้ไขอะไรไม่ได้แต่พระแพงกลับไม่ยอมจึงให้มิกกี้ช่วยพาหนีไป หลังจากที่ชวินหายป่วยก็ตัดสินใจมาเซ็นใบหย่าให้กับพิมดาวเพื่อปล่อยพิมดาวไป เพราะเขาในตอนนี้รู้แล้วว่าไอดินคือลูกชายของเขาและพิมพ์ใจคือเมียที่เขาเคยรักมากที่สุด ชวินได้กลับไปอยู่กับพิมพ์ใจ และไอดินก็ยังคงทำงานเป็นนักแต่งเพลงและนักดนตรีให้กับวงหมอลำอีสานนครศิลป์ต่อไป ทั้งยังได้สมหวังในความรักกับคำนางอีกด้วย พระแพงที่ยังไม่สำนึกยังคงใช้คุณไสยมนต์ดำที่มีหวังกำจัดทุกคนแต่สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเอง เพราะผีพายผีปอบที่พระแพงทำคุณไสยไว้กับคนอื่นย้อนกลับมาทำร้ายพระแพง เพราะพระแพงไม่เคยให้ข้าวให้ปลาผีปอบผีพายเลย ไม่เหมือนกับตอนที่พ่อปู่เป็นคนทำพิธีให้พ่อปู่จะเลี้ยงผีพายผีปอบเป็นอย่างดี เวรกรรมตามสนองพระแพงเข้าซะแล้วให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว พระแพงที่ถูกผีพายผีปอบเข้าสิงเล่นงานจนทำให้พระแพงสติแตกเหมือนคนบ้ามีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็น สุดท้ายพระแพงก็ถูกจับเข้าคุกชดใช้กรรมที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ ส่วนความรักของวายุกับแอนนาก็กลับมารักกันมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่ทั้งคู่ต่างช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกัน วายุตัดสินใจขอแอนนาแต่งงาน และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ส่วนความรักของพิมดาวกับพีรชา ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของทั้งคู่ต่อไป แต่สิ่งที่ไม่ต้องพิสูจน์อีกแล้ว คือการเป็นผู้บริหารของพีรชา ที่ทำให้วงหมอลำอีสานนครศิลป์เจริญก้าวหน้าไปไกลมาก จนมีงานแสดงเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งคำนางก็ได้เป็นนางเอกหมอลำของวงอีสานนครศิลป์ด้วย และทำให้วงหมอลำอีสานนครศิลป์ของพิมดาวกับพีรชา มีชื่อเสียงโด่งดัง และยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้น แถมยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานมาจนถึงปัจจุบัน จบบริบูรณ์ หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ